สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เฮาไปต๋ามถนนสายสันกำแปงเก่านะครับ ก็เลยสี่แยกก่อสร้างนะครับ ก็จะหันอันเปรมประชาอยู่ตางซ้ายมือนะครับ ไปครับ ไปกับโกตีโวโกร เหมือนเดิมครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมครับ ถนนเส้นนี้นะครับ อันก็เป๋นถนนตี้ร่มรื่นไปด้วยต้นฉำฉานะครับ โอ้ มีมาเมินนานสำหรับต้นฉำฉานี่นะครับ วันนี้เฮาจะไปเซาะของลำๆ มาจิมกั๋นนะครับ แถวสันกำแปงนะครับ เฮาผ่านเทศบาลตำบลสันกำแพงนะครับ ซึ่งอยู่ตางขวามือเนาะ อู้ สำนักงานเปิ้นจัดใหญ่ครับ เลยไปแหมสักหน้อยเนาะครับ เฮาก็จะหันโฮงเฮียนสันกำแปงนะครับ อยู่ขวามือเหมือนกั๋นนะครับ มาแหมสักหน้อยเดียวนะครับ เฮาก็จะหันอันสี่แยกครับ แยกนี้เป๋นสี่แยกแรกเลยตี้เข้ามาตี้สันกำแปงนะครับ จะหันป้ายจัดหนักเลยนะครับ แต่ก่อนแถวนี้ก็จะเป๋นอันอำเภอนะครับ ต๋อนนี้เปิ้นย้ายไปแล้วนะครับ เข้ามาสักหน่อยเฮาก็จะหันฮ้านตี้เปิ้นขายอันเกี่ยวกับปิ้งย่างเนี่ย ถ้าจะเป๋นไส้อั่วเนี่ยนะครับเนาะ แล้วก็เลยฮ้านนี้มาสักหน่อยนะครับ ก็จะมีอันวัดนะครับ เป๋นวัดสันกำแปงเนาะครับ เลยวัดสันกำแปงมาสักกำนะครับเนาะ เลยวัดมาได้สักกำนะครับ เฮาจะหันตางแยกนะครับ หื้อเฮาเลี้ยวขวานะครับ มีป้ายอะหยังจัดหนักนะครับ เลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวามาได้สักกำเดียวนะครับ เฮาก็จะเห็นว่ามีตางแยกเหมือนกั๋นนะครับ ตางแยกแถวนี้ตางแยกนักเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาก็จะเลี้ยวไปตางขวาเหมือนเดิมแล้วครับ ไปตางขวาติ๊กๆ นะ ว่ากั๋นง่ายๆ นะครับเนาะ ตัดนี้พอเลี้ยวมาปั๊บ เฮาก็จะหันอันบ้านอยู่หลังนะครับ เปิ้นขายปิ้งย่างอยู่เนาะ จากตางแยกตี้ตะกี้ตี้เฮามาแผวนะครับ แยกท้ายสุดนี่นะ เฮาจะสังเกตเห็นว่ามีป้ายใหญ่ๆ นะครับ เป๋นศูนย์ก๋านเฮียนอะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป๋นหนตางไปตางวัดสันก้างป๋านะครับ วันนี้เฮาจะลองไปจิมไส้อั่วตับป้าอุไรครับ ไส้อั่วตับบ้านป้าอุไรนี่ก็เปิ้นขายตี้หน้าบ้านเองนะครับ โอ้ ขายมาเมินนานแล้วนะครับ จะไปกิ๋นก็ไปเจ๊าๆ นะครับ ติดต่อได้นะครับ ตางโทรศัพท์ต๋ามเบอร์ตี้เห็นนี่นะครับ
เจ้า เพราะว่าถ้าจะกิ๋นต้องเอาไป ใส่ดิบกั๋นเน่อ เพราะว่ามันสุกบ่ตันเจ้า
อันนี้จะได้แล้วใช่ไหมคะ
เจ้า
เอาอันเนี้ยค่ะ
เอาทั้งม้วนเลยเนาะ เจ้า กิโลละ 460 เลยเจ้า กู้เตื้อ 500 แล้ว เดี๋ยวนี้มันลงมาแล้วเนาะ
ม้วนนึ่งนี่มีสักเต้าใดนี่
แต่จะกินนี่ต้อง
อันนี้ประมาณ 7 ขีดเจ้า
อันนี้ต้องไปเข้าเวฟอีกทีหนึ่ง
เจ้า ถ้ามันเย็นแล้วเข้าตู้เย็นได้กิ๋นเหมือนได้เน่อ 7 ขีดเจ้า เจ้า กิโลก่อน
เอา 7 ขีดพอละ
7 4 7 28 280
ฟังเสียงป้าอุไรไปแล้วนะครับ นอกจากอันไส้อั่วตับของเปิ้นแล้วนะครับ ก็มีอาหารอย่างอื่นนะครับ อาหารเมืองเฮา บ่ว่าจะเป๋นแคบหมู เป๋นข้าวต้มมัดนะครับ หมี่นะครับ หมี่ผัด อันนี้เป๋นน้ำผักนะครับเนาะ เป๋นน้ำผักครับ โอ้ น้ำผักเปิ้นเหมาะเลย ดูท่าทางจัดเหมาะ มีน้ำพริกหนุ่ม มีจิ๊นส้มนะครับ มีหลายอย่างครับ แต่วันนี้มันเสี้ยงไปนักแล้วครับ เพราะว่าไปขวายนะครับ จะไปกิ๋นป้าอุไรต้องไปเจ๊าๆ นะครับ ขวายมาหน่อยสัก 10 โมง 11 โมงนี่หมดแล้วนะครับ วันนี้เฮาจะเอาเมือมากิ๋นตี้บ้านเนาะ เฮาปิ๊กมาบ้าน เฮาก็เอามาอุ่น แล้วก็เอาหั่นหื้อมันมอกปอดีปอดีกำนี่นะครับ จะเห็นว่าตังในไส้อั่วนี่มันจะมีตับน้อยๆ นะครับ ตับแทรกอยู่เป๋นชิ้นเล็กๆ เล็กๆ นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็เป๋นน้ำผักตี้เฮาซื้อมานะครับ โอ้ จัดลำครับ น้ำผักเปิ้นนี่นะ เหมาะแต๊ๆ นะครับ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ วันนี้มีอันบ่าแตงมาแก้มหื้อสักหน่อยนะครับ มาลองจิมกั๋นเนาะครับ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ นะครับ แล้วก็กับไส้อั่วนะครับ อันสักข้อนึ่งนี่นะครับ เคี้ยวนับนับนุบนับนะครับ ป๊อดโธ่ รสชาติมันแตกอยู่ในปากนี่นะ เหมาะแต๊ๆ นะครับ หรือว่าใผจะอันใจ๊กิ๋นกับผักก็ได้นะครับ เป๋นหมู่ผัก หมู่บ่าแตง หมู่ผักอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เพื่อตี้ว่าเฮาจะลดก๋านกิ๋นข้าวนึ่งนี่นะครับ บางคนกั๋วอ้วนเนาะ ลำแต๊ๆ ครับ ลำจ๋นกำสุดท้ายนะ เปิ้นว่ากำสุดท้ายแฟนงามนี่แต๊บ่แต๊บ่ฮู้นะครับ <laughs> อยากแนะนำหื้อไปลองจิมกั๋นนะครับ สำหรับไส้อั่วนะครับ สวัสดีครับ